ร้านน้องใหม่คาเฟ่แมวสุดคิ้ววิวทะเลพัทยาใครทาสแมวขนปุยขี้อ้อนสุดน่ารักต้องมาที่นี่เลยค่ะ Cat Sky BarCafe ร้านเขาตั้งอยู่บนห้าง Royal Garden Plaza ชั้น สาม แค่ตอนเดินขึ้นลิฟต์ก็เห็นบรรยากาศสวยๆของทะเลแล้วค่ะ ฟิล์มว่าเป็นอีกมุมถ่ายรูปได้เลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่ติดทะเลพัทยา คาเฟ่นี้เจ้าขนปุยน่ารักทุกตัวเลย ใครจะมา enjoy กับความซนความน่ารักกับน้องๆต้องมาที่นี่เลยค่ะ ร้านเขามีน้องแมวถึง สามสิบหก ตัว และมี สิบห้า สายพันธุ์ มีทั้งสายพันธุ์เบงกอล สฟิงซ์ สกอตติช วิเชียรมาศ แล้วตอนนี้เขามีโปรพิเศษจากราคาคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ราคาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ในราคานี้ร้านเขามีไอศกรีมหนึ่งถ้วย อกไก่ฉีกสำหรับน้องแมวหนึ่งชุด มีถุงเท้าให้หนึ่งคู่ด้วยนะ ที่สำคัญไม่จำกัดเวลาเล่นกับน้องแมวด้วยค่ะ ราคานี้ฟิล์มว่าคุ้มเลย ได้ทั้งเล่นกับน้องๆ แล้วก็ได้วิวทะเลสวยๆ คือมันดีมาก ร้านเขายังมีบริการเครื่องดื่มให้สั่งด้วยนะ อร่อยเพลินพุงทั้งคนทั้งแมวไปเลย มาค่ะ ใครที่อยากมาเล่นกับน้องๆ ร้านเขาตั้งติดทะเลพัทยา บนห้าง Royal Garden Plaza ชั้น สาม หรือใครอยากโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง ห้า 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 เจ็ด เจ็ด เลยนะ